สวัสดีครับ ผมนายจักรธรโยธชัย วันนี้จะมานำเสนอการออกแบบวงจรลอจิกและตารางความจริงแบ่งได้เป็น8เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ที่ 1 000 นะครับ ได้0ไฟจะไม่ติดนะครับ 000 ปรับมาครับ ไฟจะไม่ติดนะครับ เหตุการณ์ที่ 2 001 ไฟจะไม่ติดนะครับนี่ครับ เหตุการณ์ที่ 3 นะครับ 010 010 ไฟก็ยังไม่ติดนะครับ ไฟยังไม่ติดนะครับ เหตุการณ์ที่ 4 011 นะครับ เหตุการณ์ที่ 4 011 จะเท่ากับ 1 นะครับ y เท่ากับ 1 ไฟจะติดนะครับนี่ครับ เหตุการณ์ที่ 5 101 นะครับ เหตุการณ์ที่ 5 101 ไฟจะไม่ติดนะครับ เหตุการณ์ที่ 5 ครับ ไฟจะติดครับ เหตุการณ์ที่ 5 ไฟจะติดครับ เหตุการณ์ที่ 6 นะครับ 110 110 ไฟจะไม่ติดนะครับนี่ครับ เหตุการณ์ที่ 7 นะครับ 111 ครับ ไฟจะติดครับ นี่ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ